สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวข้องกับ Omicron นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีสายพันธุ์ใหม่ที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็คือ บี หนึ่งจุดหกสี่ศูนย์จุดสอง นะครับ ออกมาแล้วก็คนก็เป็นกังวลเห็นลงข่าว แล้วก็ผมอ่านพาดหัวข่าวนี้ ผมไม่ได้ตกใจไปกับตัวเชื้อนะครับ ผมตกใจไปกับพาดหัวข่าวนี้นะครับ มันจะพาดให้น่ากลัวไปขนาดนั้นเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูตรงนี้ผมก็จะอัปเดตให้ทุกคนฟังเลยนะครับ ว่าสถานการณ์ Omicron ที่อเมริกาเนี่ยเป็นยังไง มีวิธีในการดูแลรักษาป้องกันที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อ่ะประการแรกก่อนเลย ผมเห็นว่าคนหลายคนก็มีการถกเถียงกันว่า Omicron เนี่ยมันจะต้องอ่านยังไงกันแน่นะครับ จริงๆตัว Omicron เนี่ยคือไมครอนเนี่ยมันแปลว่าเล็กนะครับ Omicron คือ โอ เล็กนั่นเองนะฮะที่ภาษาอังกฤษก็จะมีตัวนึงคือโอเมก้าเมกาแปลว่าใหญ่โอเมก้าก็แปลว่า โอ ใหญ่นั่นเองนะฮะ ถ้าเราอ่านตาม Omicron เนี่ยจริงๆมันมีวิธีการอ่านทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับก็ แบบไหนก็ได้นะครับอ่านได้ถูกเหมือนกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นทางอเมริกาเนี่ยนะครับเราก็จะอ่านว่า Omicron นะครับ Omicron Omicron นะครับ Omicron เนี่ยก็จะเป็นอเมริกาอ่านนะฮะแต่ถ้าอ่านให้ถูกต้องตามที่เขาเขียนไว้ตาม dictionary จริงๆเลยที่ Merriam-Webster ของอังกฤษเนี่ยนะครับเขาก็จะอ่านว่า Omicron Omicron นะครับไม่มีคำว่าไมเลยนะครับ Omicron Macron นะฮะ Omicron นะ หรือว่าทาง ยุโรปบางประเทศก็จะอ่านเน้นพยางค์ที่สองก็คือเป็นอ่านว่า Omicron Omicron อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เจอเยอะเท่าไหร่ที่อเมริกาเราไม่ได้อ่านอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าที่ประเทศไทยเราจะไปอ่านเหมือนนายกประเทศอังกฤษก็ได้นะครับคือตัวที่สองอ่านว่าอ่านว่ามี นะครับ Omicron Omicron ก็ได้นะครับไม่ได้ถือว่าผิดแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยที่เขาอ่านกันอย่างนั้นนะถ้าอเมริกาเราอ่านว่า Omicron หรือว่า Omicron ฮะ ก็ ตลกตลกนะครับไม่ได้ไม่ได้ถือว่าใครอ่านผิดอ่านถูกนะครับอ่านได้ถูกทั้งสี่แบบนะครับอ่ะ อ่ะ ปัจจุบันเรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตัว Omicron เนี่ยนะครับคือตัว Omicron เรารู้แล้วว่ามันติดง่ายกว่าเดลต้าแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับติดง่ายมากแต่ว่าอาการมันไม่ค่อยรุนแรงนะครับ ทีนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนแล้วว่าถ้าเรามีคนที่ติดเยอะมากๆเช่นติด ทีเดียวเลยนะครับมากกว่าเดลต้าสามเท่าอย่างเงี้ย สามสี่ เท่านะเช่นเดลต้ามีร้อยคนก็อาจจะพอ ทำเนาได้บ้างแต่ว่าถ้าเป็น Omicron มาทีเดียวสามร้อยคนอย่างเงี้ยนะฮะสัดส่วนถึงแม้ว่าอาการไม่ค่อยรุนแรงเนี่ยแต่มันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่อาการรุนแรงดังนั้นกลุ่มพวกนี้ที่เขาจะต้องเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับ แล้วพอเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากว่ามีผู้ป่วยในเมืองเยอะมากๆจำนวนทั้งหมดที่ต้องเข้ามาอยู่โรงพยาบาลมันก็จะมากตามไปด้วยทำให้ระบบสาธารณสุขของอเมริกาเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับในปัจจุบันนี้โรงพยาบาลก็เต็มกันไปเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าพวกนี้นี่แหละครับและที่ผมอยากจะเน้นให้ฟังเลยก็คือว่าเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มานอนโรงพยาบาลก็คือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนครับ ไม่ว่าจะด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เช่นไม่ต้องการฉีดเนื่องจากไปฟังกลุ่มที่ต่อต้านวัคซีน หรือว่าไปกังวลอันโน้นอันนี้ หรือฉีดมาแค่เข็มเดียวแล้วผลแล้วภูมิยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ หรือว่าถึงเวลาที่ต้องไป boost ด้วยเข็มต่อไปแล้วแต่ไม่ได้ไป boost เนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะติดแล้วก็อาจจะเกิดอาการที่เยอะขึ้นมาได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลเป็นหลักเลยนะครับของคนไข้ทั้งหมด จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือกลุ่มที่ภูมิต้านทานบกพร่องนะครับ เช่น มี พวกที่เป็นกลุ่มถูกปลูกถ่ายอวัยวะที่ผมดูแลเนี่ยครับกินยากดภูมิต้านทานอยู่ หรือบางคนที่เขามีโรคภูมิต่อต้านตัวเองแล้วกินยากดภูมิต้านทานทำให้เขาฉีดวัคซีน แต่ว่าร่างกายเขาไม่ตอบสนองต่อวัคซีน กลุ่มพวกนี้ก็จะมีอาการป่วยได้นะครับ ดังนั้น ตรงนี้ผมอยากเน้นย้ำว่ากลุ่มที่มีโรคต่อต้านภูมิตัวเองก็คือ autoimmune disease เนี่ยนะครับบางคนไม่กล้าไปฉีดเพราะว่ากลัวว่า จะมีโรคกำเริบ ไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านไม่ตอบสนองต่อวัคซีนท่านจำเป็นจะต้องฉีดเข้าไปเยอะกว่าคนอื่นเขาด้วยซ้ำไปในกลุ่มที่ภูมิต้านทานไม่ดีนะครับ เราจะแนะนำว่าฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งหมด สาม เข็มห่างกันเดือนหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นการฉีดครบเซตจะไม่ใช่การฉีด สอง เข็มเหมือนกรณีอื่นๆแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะเป็นจำเป็นจะต้องฉีดแบบนี้นะฮะในกรณีที่ ท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับเนี่ยจำเป็นต้องไปฉีดด้วยคนที่ได้คีโมเนี่ยอาจจะต้องฉีดแบบเนี้ยสามเข็มนะครับ คนที่เป็น เอช ไอ วี นะครับที่ภูมิต้านทาน ซี ดี โฟร์ ต่ำๆเราก็จะแนะนำฉีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าท่านถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ โอกาสในการตอบสนองต่อวัคซีนเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะมีอาการหนักได้นะครับเนี่ยนะครับสถานการณ์อเมริกาเนี่ยก็จะหนักเพราะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าที่อเมริกาเนี่ยคนเขาการ์ดตกกันเยอะนะฮะก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากไปสังสรรค์นะ อย่างเงี้ยนะครับทำให้เขามีโอกาสในการแพร่เชื้อได้สูงมากขึ้น Omicron ซึ่งมันแพร่ง่ายอยู่แล้วก็ยิ่งแพร่เข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็คนไหนที่แย่ก็เป็นคนที่เขาไม่ฉีดวัคซีนนี่แหละครับที่คิดว่าตัวเองปลอดภัยนะฮะทีนี้จะบอกเลยนะครับว่าในในโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนที่อายุน้อยแล้วจะไม่เป็นไรนะครับคนไข้อาการหนักๆอายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ยนะฮะที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนก็มานอน ไอ ซี ยู เยอะแยะไปนะครับ <laughs> ก็เจอเจอเยอะอยู่แล้ว สามสี่สิบ นี่ก็มีนะครับนอน ไอ ซี ยู คนที่ไม่ฉีดวัคซีนนั่นเราเจอเยอะมากนะครับโดยเฉพาะคนที่คิดว่าเออไม่ใส่หน้ากากไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องรักษาระยะห่างก็ได้นะครับพวกนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เรากังวลกันอยู่มากที่สุดนะของอเมริกานะฮะ มาตรการต่างๆของอเมริกาตอนนี้เนี่ยก็จะแตกต่างไปจากเดิมก็คือหน่วยงานของรัฐหลายๆที่นะครับก็จะมีมาตรการว่าจะต้องฉีดวัคซีนยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่โรงพยาบาลของผมเนี่ยทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนและจะต้องฉีด booster ด้วยครับจะต้องฉีด booster ด้วยไม่ฉีดไม่ให้ทำงานนะครับ อ่าเรามีระยะเวลาคือถ้าหกเดือนเราจะต้องไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเพื่อเป็น booster นะฮะอันเนี้ย ก็มีมาตรการแบบนี้นะครับ แล้ว Omicron เราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเวลาในการวิธีในการป้องกันเนี่ยเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆก็คือใส่หน้ากากให้ถูกต้องนะครับล้างมือรักษาระยะห่างและฉีดวัคซีนอันนี้ยังยังได้ผลกับ Omicron อยู่นะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับในกรณีหน้ากากใส่ให้แนบกับหน้านะครับอย่าดึงลงเอาจมูกโผล่ออกมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนั้นถือว่าไม่ได้นะฮะส่วนคนที่ใส่แบบมีวาล์วนะครับอันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันเพราะว่าถ้าท่านสมมุติว่าท่านเป็นอยู่เนี่ยวาล์วตัวนี้มันระบายเชื้อจากท่านออกไปให้คนข้างนอกได้นะครับทำให้คนอื่นเขาติดกันได้นะครับดังนั้นหน้ากากแบบนี้ไม่ควรทำแล้วนะครับไม่ควรใช้นะฮะ บางคนออกมาพูดบอกว่าเออเนี่ย Omicron มันเป็น airborne เพราะว่า คนที่เขาไม่ติดต่อกันสองคนเนี่ยมันติดกันได้มันเกิด airborne ได้ทุกสายพันธุ์แหละครับไม่ว่าจะเป็นเดลต้าแอลฟาสายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ยเกิด airborne ได้แต่จะต้องมีองค์ประกอบบางอย่างก็คือ คนที่เป็นเนี่ยไม่ใส่หน้ากากอยู่ในพื้นที่ปิดเกินสิบห้านาทีอย่างเงี้ยที่ทำให้เกิด airborne ได้นะครับ อ่าเช่นว่าสมมุติว่าผมเป็นแล้วผมนั่งอยู่ในห้องอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมพูดแบบเนี้ย ผมก็ทำให้เกิด airborne วนอยู่ในห้องได้ airborne หมายความว่ามันลอยอยู่ในอากาศได้เป็นหลายนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไปเลยแล้วก็สามารถลอยเกินกว่าสองเมตรไปได้นะครับทำให้คนที่ อยู่ไกลเกินสองเมตรมีโอกาสติดได้หรือว่าถ้าผมออกไปจากห้องแล้วคนเดินเข้ามาในห้องเนี่ยถ้าไม่ใส่หน้ากากดีๆ เอ็น เก้าสิบห้า ก็สามารถติดได้และ airborne แปลว่าหน้ากากธรรมดากันไม่ได้จะต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า เท่านั้นถึงจะกันได้นะครับอันนี้คือความหมายของ airborne นะฮะ เอ่อมันก็มีกรณีอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เกิด airborne ได้แต่ส่วนใหญ่จะเจอในโรงพยาบาลก็คือการที่เรา ใส่เครื่องช่วยหายใจใส่ท่อช่วยหายใจแบบนี้จะทำให้เกิด airborne ได้นะครับหรือถ้ากรณีที่อยู่ที่บ้านก็คือคนที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแรงดันบวกในขณะที่หลับเช่นเครื่อง ไบแพป เครื่อง ซี แพป อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นคนที่อยู่ที่บ้านก็แนะนำว่าถ้าจะใช้เครื่องพวกนี้เนี่ยก็ต้อง ให้แน่ใจว่าในในบ้านท่านนั้นไม่มีคนไหนเป็นฉีดวัคซีนมาครบแล้วแล้วก็ ใช้ก็ใช้ของท่านคนเดียวอย่าไปแบ่งกันใช้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือว่ากรณีที่ท่านใช้ แบบนี้ก็ต้องระวังการเกิด airborne ถ้าท่านมีอาการเนี่ยท่านก็ต้องกักตัวของท่านไว้เลยนะครับแล้วก็ต้องไปตรวจโควิดด้วยนะ ทีนี้ ปัจจุบันเรารู้อะไรเกี่ยวข้องกับ Omicron เพิ่มเติมบ้างนะครับเรารู้ว่าข้อแรกวัคซีนอตอนนี้มีงานอัปเดตใหม่ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับวัคซีนซึ่งยังถือว่าได้ผลอยู่ก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนและ AstraZeneca นะครับอันนี้ยังเป็นข่าวดีอยู่แต่การไป boost ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่ดีกว่าการ boost ด้วย AstraZeneca แน่นอนนะครับมีงานวิจัยชัดเจนแล้วนะครับตัวอื่นที่วิจัยแล้วว่ามันไม่ค่อยได้ผลก็คือ Johnson แอนด์ Johnson ของอเมริกาเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ Sputnik ไม่ได้ผลนะครับ Sinopharm ไม่ได้ผลนะครับสามตัวนี้ไม่ได้ผลนะฮะดังนั้นเลยจึงต้องมีการแนะนำให้ไปฉีด ตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเพิ่มเติมหรือ AstraZeneca ก็ได้อย่างน้อยนะครับอันนี้เป็นกรณีที่เรารู้นะฮะ ยา Antibody Cocktail หรือว่ายา Regen-Cov ที่เข้าประเทศไทยนะครับหรือภาษาทางการแพทย์ก็คือ Casirivimab กับ Imdevimab เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ผลแล้วนะครับเราไม่ใช้แล้วที่อเมริกาเราจะเปลี่ยนไปใช้ยา Sotrovimab นะครับแล้วก็จะมียาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาใหม่นะที่ปัจจุบันเราเอามาใช้แล้วก็คือยาชื่อ Evusheld นะครับก็เป็น antibody cocktail เหมือนกันที่เราใช้กันที่อเมริกานะครับก็มีสองตัวคือ Sotrovimab กับ Evusheld นะครับปัจจุบันนี้แล้วก็ต้องรอดูข้อมูลต่อๆไปนะครับส่วนยาอื่นๆที่ยังได้ผลอยู่ก็จะเป็นที่อเมริกาก็จะใช้ ยากลุ่ม Remdesivir นะครับ ที่อเมริกาเราจะไม่มียา Favipiravir จะไม่มีฟ้าทลายโจรใช้นะครับเราไม่ใช้นะฮะที่อเมริกาใช้ตัวตัว Remdesivir อย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีการใช้อยู่ตัวยา Paxlovid กับ Molnupiravir ในเร็วๆนี้นะครับแล้วสองตัวนี้คาดว่ามันก็ยังได้ผลดีอยู่นะครับอ่า อ่าดังนั้นพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องกังวลอะไรมากนะถ้าเป็นผมผมก็จะไม่คิดว่าตัว Omicron เนี่ยมันน่ากลัวอะไรยังไงนะครับเราก็ปรับตัวนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับคือปรับตัวยังไงถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะไปฉีดตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนไม่ว่าจะเป็น Pfizer Moderna นะครับ เพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าสองเข็มแรกจะเป็นตัวเชื้อตายจะเป็น Sinovac Sinopharm หรือเป็นตัวฉีดสลับมี AstraZeneca หรือว่าถ้าเป็น AstraZeneca สองเข็มผมก็ยังจะไปฉีดไอตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเป็นเข็มที่สามหรือสี่หรืออะไรก็แล้วแต่ถัดไปนะครับถ้าเป็นกรณีเชื้อตายผมแนะนำว่าฉีดไปเลย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนสองเข็มนะครับถ้าเป็น AstraZeneca สองเข็มแรกท่านอาจจะฉีดแค่เข็มเดียวของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนแต่ถ้าท่านฉีดสลับผมก็เอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนสองเข็มอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลว่ามันป้องกันได้ดีกว่าตัวอื่นนะครับ อ่าเท่านั้นเองอ่าส่วนวิธีการรักษาเนี่ยไม่แตกต่างมาจากเดิมนะครับจะมีข้อยกเว้นก็คือยา Regeneron Regencov เนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วนะครับก็ต้องไปใช้ยากลุ่ม Sotrovimab ซึ่งยังไม่เข้าประเทศไทยครับหรือ Evusheld ซึ่งยังไม่เข้าประเทศไทยเช่นกันนะครับที่อเมริกาก็ยังขาดแคลนอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ก็เป็นตัวเดียวที่เปลี่ยนนะครับส่วนตัวอื่นยาไม่ว่าจะเป็น Dexamethasone สเตียรอยด์ ยายา กลุ่ม Remdesivir นะครับหรือถ้าเป็นประเทศไทยยา Favipiravir พวกนี้ผมคิดว่าคิดว่ามันไม่ค่อยไม่แตกต่างกันการดูแลก็เหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็การ์ดอย่าตกนะครับพวกนี้ทุกอย่างเหมือนกันนะ เท่านี้แหละครับนะทีนี้ อ่ะมาถึงตัวที่สองที่ประเทศไทยตกใจตกใจเพราะข่าวนี้นะครับก็คือยาเป็นเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็คือตัว บี จุดหนึ่งจุดหกสี่ศูนย์จุดสอง นะครับหรือ ไอ เอช ยู ตัวนี้นะฮะที่เจอที่ฝรั่งเศสแล้วก็คนไข้เนี่ยเจอว่าติดมาจากแคเมรูนนะฮะ ผมว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอกว่าโอ้ตัวนี้มันกลายพันธุ์ไปทั้งหมดอ่าสี่สิบหกตำแหน่งนะครับมีการเกิด deletion ขึ้นสามสิบเจ็ดตำแหน่งมันจะต้องมีปัญหาแน่นอนแพร่ได้เร็วระบาดหนักแน่ๆอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านลองย้อนย้อนกลับไปเลยนะครับในสองปีที่ผ่านมาเราเจอคำว่าตกใจคำว่าผวาคำว่าด่วนคำว่าน่ากังวลคำว่ากลัวเนี่ยกี่ครั้งแล้วครับที่ว่าเรามีสายพันธุ์ออกมานะ ได้ยินสายพันธุ์แลมด้านะฮะสายพันธุ์มิวนะครับ สายพันธุ์เอปซิลอนนะสายพันธุ์ที่แคลิฟอร์เนียที่มัน กันวัคซีนได้หลบเลี่ยงภูมิต้านทานต่างๆได้เราตกใจกันมาก Omicron มาแล้วก็ตกใจนี่เราก็ตกใจแต่ท่านลองมองย้อนกลับไปสิครับสิ่งไหนที่แตกต่างกันไปบ้าง วิธีการป้องกันตัวไม่แตกต่างกันเลยครับเชื้อโดนเจลเจลล้างมือตายครับ โดนยาสระผมตายครับ <laughs> นะเชื้อมัน ไม่แตกต่างไปจากเดิมนะฮะ เชื้อทิ้งเกินไว้สี่วันบนพื้นผิวเกินสี่วันเป็นต้นไปเชื้อตายครับ นะครับ วิธีการรักษาไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะครับดังนั้นไม่ว่าจะมีเชื้อกี่สายพันธุ์ขึ้นมาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นตัวไหนทั้งหมดเลยนะครับผมไม่เคยจะตกใจไปกับข่าวเลยครับแล้วก็อยากจะชี้แจงด้วยว่าท่านก็อย่าไปตกใจไปกับข่าวแต่ผมเข้าใจนะครับว่าข่าวเนี่ยจะต้องออกแบบนั้นทำไมนะฮะ ถ้าคนที่เขาทำข่าวเขาต้องบอกว่าโอ้เราจะต้องออกมาเตือนประชาชนเตือนด้วยข่าวที่เป็นจริงอ่ะมันก็เป็นจริงก็ก็คือมีเชื้อนั้นจริงๆอันนี้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้าท่านพาดหัวข่าวให้มันไม่น่าตกใจใครจะฟังนะครับหรือว่าถ้าท่านบอกว่าเออมีสำนักข่าวถ้าท่านพาดพาดหัวข่าวให้มันไม่น่าตกใจแต่ว่าอีกสำนักหนึ่งเขาพาดให้ตกใจล่ะคนก็จะไปฟังไอ้ ที่พาดหัวข่าวให้ตกใจมากกว่าคนที่พาดหัวข่าวไม่ตกใจ ก็เหมือนกับคลิปของผมนี่แหละครับนะ ผมไม่พาดให้ตกใจนะครับผมพาดตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะแล้วท่านก็อาจจะเห็นว่าเออเห็นคลิป YouTube ของผมถึงมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่คุณหมออีกท่านหนึ่งหรือว่าคนอื่นเขาพูดพูดที่การตั้งหัวข้อให้มันน่าตกใจให้น่าสนใจเนี่ยท่านก็จะไปดูอันนั้นมากกว่าแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาใน YouTube แล้วคนก็จะไปดูอันนั้นเยอะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นผมคิดว่าพาดในในของผมนะพาดยังไงก็ได้ให้มันเป็นสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อออกไปนะครับผมจะไม่ทำให้ตัวเองรู้สึก เป็นหนึ่งในคนที่พาดหัวข่าวให้คนอื่นเขาตกใจไปนะครับเพื่อเพื่อให้คนเขามาดูนะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรแต่อย่างใดนะครับไม่ได้สร้างอะไรที่ทำให้คนเรามีความรู้ในการป้องกันตัวเองขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย Omicron นะครับแพร่ได้เร็ว นะครับสัดส่วนคนป่วยก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นธรรมดาโรงพยาบาลเต็มแล้วโรงพยาบาลเต็มแน่ๆเพราะว่าคนที่เขาไม่ฉีดวัคซีนนี่แหละครับที่เขาจะมีอาการหนักถ้าท่านฉีดวัคซีนฉีด booster ไม่มีปัญหานะครับท่านจะดีโชคดีด้วยซ้ำไปนะครับวิธีในการป้องกันตัวเองของ Omicron ไม่แตกต่างจากเดิมคือใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างและฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีนที่ได้คุณภาพก็คือตัวที่ดีที่สุดปัจจุบันนี้ก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนยังสามารถป้องกันได้ดีอยู่นะครับการรักษาไม่แตกต่างไปจากสายพันธุ์อื่นๆนะครับ จะมียาที่ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วก็คือยา Regencov หรือ Regeneron นะครับตัวนี้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งเป็น monoclonal cocktail นั่นเองนะครับ monoclonal antibody cocktail ซึ่งปัจจุบันเรามีใช้ยา Sotrovimab แล้วก็ยา Evusheld นะครับซึ่งเป็นยาที่เอามาใช้เนื่องจาก เอฟ ดี เอ อนุญาตให้ใช้ที่อเมริกาแล้วนะครับ สำหรับกรณีของวัคซีนถ้าท่านที่ฉีด AstraZeneca หรือ Pfizer Moderna ยังพอป้องกัน ตัวสายพันธุ์ Omicron ได้อยู่แต่จะต้องไปฉีด booster ด้วยนะครับถึงจะสามารถป้องกันได้ดีนะครับท่านซึ่งฉีด Johnson and Johnson ฉีด Sputnik ฉีด Sinopharm หรือ Sinovac เนี่ยพวกนี้กันไม่ได้แล้วนะครับถ้าต้องไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะฮะ เข้าไปใหม่หมดเลยนะครับผมถึงจะคิดว่าน่าจะสามารถป้องกันได้นะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าตื่นตัวอย่าตกใจอย่าตื่นตูมไปกับข่าวต่างๆเรารู้ให้ทันรู้ให้ไว แล้วก็ป้องกันด้วยความมีสตินะครับขอเน้นย้ำเราต้องมีสติแล้วเราอย่าตื่นตกใจไปกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในโลกนี้นะครับหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนแล้วเราก็จะรับมือได้กับทุกอย่างนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ